โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครโปนาเลฟกันนั่นเองนะครับผมตัวละครนี้นะครับผมเป็นตัวละครระดับ 5 ดาวนะครับผมที่สามารถ EVO เป็น 6 ดาวได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูนะครับผมวิธีการได้ตัวละครนี้หายังไงนะครับผมสามารถหาได้จากตู้แบนเนอร์ Y เลยนะครับผมล่าสุดที่เข้ามาก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมณตอนที่ผมถ่ายคลิปเนาะโอเคนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีเข้าตู้ Z หรือเปล่านะครับ ล่าสุดคือเข้าตู้ Y มาเนาะ โอเคนะครับสำหรับตัวละครโปนาเลฟนะครับผมเมื่อ EVO นะครับผมก็จะกลายเป็น 6 ดาวนะครับผมก็จะใช้ของตามนี้เลยนะครับโปนาเลฟ5ตัวนะครับผมแล้วก็แผ่น disc นะครับผมจาก raid ของ พุชี่นะครับผมใช้ 3 ชิ้นนะครับแล้วก็ arrow นะครับผมธนูนะครับผมที่ได้จาก raid Hell นะครับผมที่ ใช้ทำเดียโลนะครับผมก็ใช้ธนูวันนี้นะครับผมแล้วก็เก็บคิวอีก 5,000 คิวนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะทำ6ดาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูร่าง 5 ดาวกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะโอเคครับสำหรับ 5 ดาวนะครับผมเป็นตัววางพื้นนะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ 5,500 นะครับผมโจมตีอยู่ที่ 7 วินะครับระยะ 30 นั่นเองนะครับผม Attack Boost อยู่ที่ 10% นะครับโอเคครับสำหรับโปนาเลฟ5ดาวนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับสำหรับโปนาเลฟนะครับผมค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 400 นะครับผมนี่เลยนะวางไปก็จะยืนประมาณนี้นะครับถ้ายืน ก็การโจมตีนะครับเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE นะครับผมวงก็จะประมาณนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูทางด้านของแอนิเมชันกันเลยดีกว่านะครับ โอเคเป็นการเสกอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า stand หรือเปล่านะครับผมเนาะ เรียก stand นะครับผมเอามาฟัน นี่ครับผมฟันรัวๆปึ๊บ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 อย่างนี้เลยนะครับ โอเคอีกรอบหนึ่งครับผมปึ๊บนี่เข้าไปฟันอย่างนี้เลย แอนิเมชันผมว่า smooth นะครับผมแล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเนาะ โอเคนะครับผมอัพขั้นแรกนะครับใช้เงินอยู่ที่ 2,600 นะครับ damage เพิ่มเป็น 34,000 อัพขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 4,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 76,000 นะครับผม แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 8,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 150,000 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 12,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 263,000 นะครับผมโจมตีนะครับจาก 7 วิเพิ่มเป็น 8 วินะครับระยะเพิ่มเป็น 50 โอเคก็จะตีเป็น Full AOE นะครับผมแล้วก็จะมีท่าใหม่มานั่นเอง โอเคเหมือนเป็นการ ลำดาบหรือเปล่า ปึ๊บ นี่ครับผมหมุนดาบนะครับแล้วก็ฟันโอเคฟันไปในทีเดียวเลยนะครับผมเป็น Full AOE เลยนะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 18,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 390,000 นะครับ โอเคอัพตันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแอนิเมชันก็จะมีอยู่แค่2แอนิเมชันนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามา buff กันเลยดีกว่านะครับผมว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ โอเคครับ damage เริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ 390,000 นะครับเดี๋ยวผมจะ buff ไปเลยนะครับปึ๊บโอเคตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่ 1,300,000 นะครับผม โอเคถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ Full LE ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้โอเคนะครับสำหรับ5ดาวก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผมก็วางได้มากกว่า1ตัวเนาะแล้วก็สามารถที่จะขายได้นั่นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูร่าง6ดาวกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บคิวก่อนนะเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับผม
โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ EVO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งผมลืมถ่ายตอนที่ผมกด EVO นะครับผมเนาะก็สำหรับตัวนี้นะครับผมเมื่อ EVO เสร็จนะครับก็จะเป็นธาตุ Dark นะครับผมมี Blessing นะครับแล้วก็มีทางด้านของ Time Stop นะครับผมแล้วก็วางพื้นนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 41,000 นะครับผมวินาทีการโจมตีนะครับอยู่ที่ 6 วินะครับระยะ 70 นั่นเองนะครับผมตัวละครนี้นะครับ boost attack อยู่ที่ 15% นะครับ boost ตั้งอีก 10% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Blessing นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วซึ่งตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับตอนนี้ก็คือตัวเนี้ยนะครับผมมันได้ทำการเนี่ยเอาเข้าตู้ Z เฉยเลยนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเอาเข้านานหรือยังนะครับผมเพราะว่าผมมาเจอเนี่ยคือเจอตอนที่มันเข้าตู้ Z ไปละเห็นไหมคือมันเป็นตัว6ดาวนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นแค่ตัว5ดาวที่เราต้องอีโวขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้เขาเอาเข้าตู้ Z เฉยเลยนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะเนี่ย นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการหานะก็จะสามารถ EVO 5ดาวไป6ดาวนะครับผมหรือจากตู้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรา ไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัวเนี้ยนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคครับสำหรับค่าวางเริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่400นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมเมื่อวางไปก็จะเป็นท่าแบบเหมือนนั่งรถวีลแชร์อยู่นะครับประมาณนี้นะครับผมการโจมตีนะครับเป็นการโจมตีแบบโจมตีเดี่ยวนะครับผมก็คือโจมตีแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถวางได้มากกว่า1ตัวนะครับผมวางแล้วก็สามารถขายได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามาดูแอนิเมชันกันเลยดีกว่าครับผม เป็นการวิ่งเข้าไปต่อยนะครับผมเนาะดูอีกรอบครับ นี่ ไม่รู้ว่าเป็นการวิ่งไปต่อยหรือว่ายังไงนะครับ นี่ถือธนูไปด้วยนะครับ โอเคนะครับผมอัพขั้นแรกนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 1,200 นะครับ damage เพิ่มเป็น 130,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 4,400 นะครับ damage เพิ่มเป็น 320,000 นะครับผมโจมตีนะครับผมจาก6วิเพิ่มเป็น8วินะครับระยะเพิ่มเป็น80โอเคจะตีเป็น Circle AOE แล้วนะครับผม โอเคนะครับนี่ การเดินผ่าน แล้วก็ระเบิดนะครับผมประมาณนี้เลยนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าในอนิเมะมันเป็นยังไงนะครับผมสำหรับตัวนี้ เหมือนเป็นการเดินผ่านเฉยๆนะครับผมแล้วก็ระเบิดเนาะ โอเคครับผมอัพขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 7,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 450,000 อัพขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 9,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 640,000 นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 90 โอเคจะตีเป็น Full AOE ด้วยเลยนะครับผมนี่ โอเคเป็นการระเบิดพลังครับผม ระเบิดพลังนะใหม่ครับ นี่เลยนะครับผม ผมว่าเป็นตัวละครที่เท่มากเลยนะ โอเคครับผมอัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 12,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 820,000 นะครับผม อัพขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 16,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 960,000 นะครับผมโจมตีนะครับผมลดลงมาเหลือ6วินะครับแล้วก็จะตีแอร์ด้วยนะครับผมโอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่4ล้านนะครับ damage เพิ่มเป็น5,500,000นะครับ โอเคก็จะอัพตามที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของ skill กดมานั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับแอนิเมชันก็เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูทางด้านของ skill กดกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเคครับตอนนี้ผมก็เสกมอนมาแล้วนะครับผมนี่เลย โอเคนะครับผมจะลองกดไปปุ๊บ นะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นการหยุดเวลาใหญ่นั่นเองนะครับผมเป็นนาฬิกาสีเหลืองๆนะครับ ซึ่งไอ้อันเนี้ยผมยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับผมว่ามันทำอะไรได้นะครับสำหรับสัญลักษณ์ที่มันขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผม ก็ตัวละครนี้นะครับผมก็สามารถกดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมว่ามันจะไม่ cooldown เลยนะครับผมเราวางตัวละครอีกตัวหนึ่งเข้ามาช่วยเนี่ยครับผมมันก็จะไม่สามารถกดได้เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ตัวละครนี้นะครับผมยังไม่มั่นใจว่า skill มันทำอะไรได้นะครับผม คือไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นการเพิ่ม damage มั้งนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้นะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับผมแต่ที่เรารู้คือมันหยุดเวลาได้นะครับผม สำหรับสัญลักษณ์ที่มันขึ้นมาบนหัวนะครับผมใครที่รู้ว่ามันทำอะไรได้ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับผมเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ